มีนกพิราบเดินผ่านกล้อง ผ่านหน้าผมไปด้วยนะ ธรรมชาติสุดๆเลย เมื่อกี้นี้ ผมตั้งกล้องไม่ทันนะ ตรงนี้มันเป็น ทรายที่ ปูเขาขุดขึ้นมานะครับ ทรายที่ปูเขาขุดขึ้นมาแบบเนี้ยเต็มเลย แล้วผมมาเจอหอย ครับเจอหอย เปลือกหอยตัวเนี้ยนะครับอยู่ ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เป็น background ที่เป็น รูปูเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีหอยแบบเนี้ย แต่ว่า พอผม ยังไม่ทันได้ถ่ายวางกล้องไว้เฉยๆ น้ำทะเลก็ ซัดขึ้นมา ลบ กบภาพรูปูทั้งหมดเลย <laughs> ดูดิ น่าจริงๆเลย เหมือนเขานี่ คลื่นก็กำลัง ถาโถม แต่ว่ามันก็เป็นจังหวะนะ บางอันก็จะขึ้นมา บางอันก็ไม่กล้าขึ้น ดูชุดใหญ่ๆมาดูดิ มีพลังส่งมาไหม อ่ะ พลังส่งขึ้นมาให้ถึงเปลือกหอย มีไหม มีไหม เมื่อกี้นี้คุณขึ้นมาลบไอ้นี่ของผม แต่ตอนนี้ทำไมไม่ขึ้นมา อ่ะ ขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม ขึ้นมาถึงไหม ขึ้นมาถึงไหม แหม ที่นี้ไม่มีใครขึ้นมาบนนี้เลยนะ เกือบถึง เกือบถึง แต่ไม่ถึง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ขอส่งอีกนิดนึง ขอแรงส่งอีกนิดนึง แรงส่งอีกนิดนึงมา แรงส่งอีกนิดขึ้นมา ส่งมาสิ ส่งมาสิ ทีนี้ไม่ยอมขึ้นมานะ เมื่อกี้ผมจะถ่ายรูปูมากบ เอาขึ้นมากบไอ้นี่เหมือนกับหยอก ทีนี้ขึ้นมาไม่ถึงดูดิ มาแล้ว มาถึงไหม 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 ไม่ถึงนะ อีกนิดเดียว ต้องใช้แรงส่งพอสมควรนะครับ ซึ่ง เอามา มา ขึ้นมา ขึ้นมา ถึงไหม ไม่ถึง เอามา มา ขึ้นมา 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 ไม่ถึง หมดพลังซะก่อน เกือบถึง เอาขึ้นมา ส่งขึ้นมา ส่งขึ้นมา แม่ เอาขึ้นมา เอาส่งมา ส่งมา เอาอ่อนกำลังซะก่อน มันน่านัก มันน่านัก